ครับผมสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวแล้วกันนะครับ รีวิวจอ Android นะครับของ อันนี้นะครับอันนี้เป็นกล่องนะครับ Alpha อะไรเนี่ย Alpha Acoustic นะครับ เป็นรุ่น อันนี้ที่หน้ากล่องนะครับเขาเขียนว่า Ultra Clear 1K นะครับมีความละเอียด 1K นะครับ ก็คือหน้าจอมันจะชัดกว่ารุ่นที่ ความละเอียดน้อยกว่านี้นะครับ แล้วก็มี อันนี้เขาบอกว่ามี Subwoofer Control นะครับ ก็คือมันจะต่อพวก Sub Box พวก Power Amp ขับ sub ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคข้างหลังกล่องก่อนแล้วกันนะครับนี่ มีสเปค เต็มไปหมดแล้วนะครับ มีเนี่ย ความละเอียดนะครับ แล้วก็ฟัง FM ได้ มี GPS มี สัญญาณ 5G ประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมี Android Auto ด้วย แล้วก็มีเนี่ยปรับเบส มีบลูทูธในตัวนะครับ ก็เหมือนทั่วๆไป สเปคจะเหมือนทั่วๆไป ตัวนี้เป็น9 นิ้วนะครับเห็นว่าเป็น 9 นิ้วแล้วก็ ระบบ Android 12 นะครับ อันนี้ก็ ยังถือว่ายังใหม่อยู่ CPU 8 core RAM นะครับ อันนี้ RAM จะเป็น 232 นะครับ แล้วก็ความละเอียด 1280 คูณ 800 นะครับ ก็คือ 1K นั่นเอง นอกนั้นก็จะเป็น ทั่วๆไปนะครับ สเปคพวกนี้นี่ อันนี้กำลังขยายของ สายลำโพงนะครับ มี 4 ช่องแล้วก็ 55 วัตต์ ก็สเปคก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวจริงกันดีกว่านะครับ ว่ามันไวแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเขาเคลมมาว่า 8K เอ้ยอะไรนะ 8 core ไม่ใช่ 8K อันนี้มัน 1K 8 core ประมาณนั้น เวลาเปิดมานะครับ หน้าแรกจะเป็นอย่างนี้ ก็หน้าแรกนะครับ เวลาที่เราเปิดมาหน้าแรกจะอยู่หน้านี้นะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเทสดูเรื่องความไวแล้วก็ ความชัดแล้วกันนะครับ ความไวกับความชัดแล้วก็แอปต่างๆนะครับว่าจะมีอะไรบ้างก็เข้ามาเลยนะครับ นี่ ก็คืออยู่หน้าแรกจะเป็นงี้นะครับ พอเราเลื่อนปุ๊บมันก็จะมีแอปต่างๆนะครับ มี Google Chrome วิทยุ ฟังเพลงนะครับวิดีโอบลูทูธอันนี้ก็ฟังเพลงบลูทูธนะครับ มีพวกตั้งค่า การจัดการข้อมูลนะครับ Play Store แผนที่ อันนี้มี YouTube นะครับ มีปรับ Equalizer นะครับ แล้วก็จะเป็นแอปทั่วไปนะครับ มี Netflix ด้วยนะครับ แล้วก็ดูทีวี ฟัง Spotify นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปที่Play Store ก่อนนะครับ ว่า มันไวยังไงนะครับ กดปุ๊บ อันนี้เน็ตเราก็ไม่ได้แรงมากนะครับปกติทั่วไป เป็นเน็ตจากมือถือนะครับ นี่จะเห็นว่ามันเข้าเมนูได้เร็วนะครับ ความรู้สึกนะครับ ก็เหมือนจะเร็วกว่าตัวที่เป็น4 core นะครับ8 core จะเร็วกว่า ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองแผนที่บ้างอ่ะแผนที่นะครับ นี่จะเห็นว่ามันขึ้นเร็วนะครับ จะเข้าแผนที่ได้เร็วนะครับ เวลา ซูมนะครับเนี่ย เวลาที่เราซูมเนี่ยแผนที่มันก็จะมาเร็วกว่าตัวที่เป็น4 core นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดใคร สนใจที่จะใช้นะครับ สั่งซื้อหรือว่า จะเอาไปใส่รถอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวกดลิงก์จากด้านล่างรายละเอียดของคลิปได้เลยนะครับ ปกติถ้าเป็นตัว4 core นะครับ เราจะสังเกตว่าเวลาที่เราซูมเนี้ย มันจะขึ้นช้าแผนที่มันจะขึ้นช้าแต่ตัวนี้มันค่อนข้างเร็วนะครับ นี่ขนาด ram 2นะครับ ผมคิดว่าถ้าเป็น ram 4เนี่ยน่าจะเร็วกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ลองเลื่อนดู สมมติเราลองซูมจากตรงอื่นบ้างก็ได้สมมติว่าไปเมืองนอกบ้างครับไหนลองเข้าไปที่แผนที่อินเดียนะครับ เห็นไหม มันจะไวกว่านะครับ มันจะไวกว่าตัวที่เป็น4 core นี่ ถ้าใครชอบใช้แผนที่ชอบ ใช้ YouTube นะครับ ก็ลองเลือกตัวนี้มาใช้ได้เลย อันนี้แผนที่นะครับ เดี๋ยวลองไป YouTube มั่ง นะ เราจะสังเกตว่ามันจะขึ้นเร็วนะครับ เวลาเข้าไปแล้วอันนี้เป็นเน็ตที่ใช้เนี่ยจะเป็นเน็ตจากมือถือเลยนะครับ เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งก็ได้ เร็วไหมครับ ผมว่าเร็วนะครับ ก็คือมันจะเร็วกว่าตัวที่เป็น4 core ram 2ทั่วไปนะครับ แล้วก็พวก ยี่ห้อ เรียกว่า no name แล้วกัน ถ้าเป็นยี่ห้อ no name พวกจีนๆหน่อยนะครับ มันก็จะ ช้ากว่านี้ อันนี้สังเกตว่าเวลาที่เราเลื่อนนะครับ มันจะขึ้นเร็วมาก อันนี้เน็ตเราไม่ได้เร็วมากนะครับ เน็ตมือถือเนี่ย มันจะไม่ค่อยหน่วงนะครับ คิดว่าถ้าเป็น ram 4ก็น่าจะเร็วกว่านี้เยอะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูแอปอื่นบ้างนะครับ YouTube ผ่านไปแล้ว อันนี้เป็นบลูทูธก็ได้ครับบลูทูธก่อน บลูทูธก็เหมือนทั่วไปนะครับ จะใช้งานได้ไม่ยาก มีตั้งค่านะครับ เนี่ยมีตั้งชื่อได้ แล้วก็จะมี หน้าตาของ Equalizer แล้วกันนะครับนี่ อันนี้เป็นตัวปรับเสียงนะครับ ก็จะเป็น เขาเขียนว่าเป็นระบบ DSP นะครับ แล้วก็มี EQ แบบนี้ก็มีนะครับ จะเห็นว่าทัชก็จะลื่น ลื่นแล้วก็ smooth นะครับ ประมาณนี้ มีปรับ สมดุลซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ นี่นะครับมีปรับเบสด้วยมีปรับระบบรอบทิศทางนะครับ loudness ก็มีนะครับ เดี๋ยวลองไปดูตัวอื่นบ้าง เราก็จะมีที่ เด่นๆนะครับก็จะมีหน้าจอตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนธีมได้นะครับ เข้ามาที่ ที่เขียนว่าธีมนะครับที่เป็นสีชมพูกดเข้าไปนะครับ นี่ก็จะมีหน้าตาถ้าเราไม่ชอบหน้าตาที่เขาตั้งมาให้นะครับมันก็จะเลือกเปลี่ยน เป็นหน้าตาแบบอื่นได้นะครับจะมีทรงแบบ เนี่ยอันนี้เป็นรูปรถนะครับอันนี้คือหน้าตาเดิมนะครับ อันนี้เป็นหน้าตาแบบเฉยๆนะครับคนชอบเฉยๆก็จะเลือกอันนี้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น แบบ Android รุ่นแรกนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าคนชอบสีสันนะครับก็มาเลือกอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็จะมีแบบนี้นะครับที่มีสี ถ้าชอบเข้มๆก็จะมีตัวนี้ นะครับ ก็ประมาณนั้น ส่วนการใช้งานอย่างอื่นนะครับก็จะเหมือนจอ Android ทั่วไป ตัวนี้ก็คิดว่าจะได้ทางด้านความไวนะครับ รู้สึกว่า 8 core นะครับจะไวกว่า 4 core เยอะเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับจะลงแอปเพิ่มนะครับก็ให้เข้าไปที่ Play Store นะครับหลังจากที่เราใส่อีเมลไปแล้ว ก็เข้าไปค้นหาแอปได้เลยนะครับสมมติว่าจะดูทีวีออนไลน์อย่างนี้นะครับ เราก็พิมพ์คำว่าทีวีเข้าไปกดปุ๊บ มันก็จะมีแอปขึ้นมานะครับเราก็จะลงเพิ่มได้จริงๆก็คือ พูดง่ายๆก็คือเหมือนใช้งานโทรศัพท์นั่นเองนะครับ ก็ ตัว Alpha coustic 8 Core นะครับจอ 1K คลิปก็จะมีประมาณนี้นะครับรายละเอียดก็จะมีประมาณนี้ถ้าใครสนใจที่จะสั่งซื้อมาใช้นะครับใส่รถ หรือว่ามาลองเล่นดูนะครับก็กดเข้าไปที่รายละเอียดแล้วก็จะมีลิงก์สำหรับซื้อนะครับสั่งผ่าน Shopee ได้เลยครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ